แม้ท่านไม่สู้วันนี้ ยังไงท่านก็ต้องสู้อยู่ดี และเก็บแรงมาสู้วันนี้ไม่ดีกว่าเหรอ ท่านเองไม่ได้ปล่อยชีวิตเหมือนคนบ้าใบ้ แต่ท่านเองยังไม่ได้รู้ว่าประสบการณ์ของคนบ้าใบ้เขาสะสมมากี่ปี ไม่ใช่เขาไม่เป็นเลยนะ แต่เขาเป็นจุดที่ยั่งยืนของเขา เขาไม่เคยถูกมองข้าม เพราะเขาเป็นในสิ่งที่เขาเป็น เขาเลือกในสิ่งที่เขาทำ และเขาจำ เพื่อจะมาทดแทนในสิ่งที่เขามี เขาจำทุกความเจ็บปวด ทุกการโหยหา และทุกการอ้างว้าง เพราะเรื่องเหล่านั้น เขาต้องพบเจอตั้งแต่เขารู้ความจริงว่าเขามีตัวเองอยู่คนเดียวไม่เปลี่ยนแปลงในสัจจะที่ท่องไว้ว่าเขาจะจดจำตัวเองไปจนตาย